สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จุ๋มจะมาเชิญชวนเพื่อนๆร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ กับกลุ่มธารบุญบารมีศิษย์หลวงพ่อกวยนำโดยแอดมินทอหนึ่งเจริญนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ วันนี้สิ่งของที่เราจะนำมาประมูลกันนะคะ ก็คือได้แก่วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย ลูกสมอหนึ่งลูกนะคะ เป็นลูกที่หายากมาก หายากจริงๆ แล้วก็ใบสมอ2ใบ สมเด็จสมอ2องค์นะคะ วัตถุมงคล ทั้งหมดนี้นะคะ จะเริ่มประมูลที่ 9 บาท เคาะครั้งละกี่บาทก็ได้นะคะ ไม่จำกัดเลยนะคะ รายได้ทั้งหมดจะช่วยเหลือผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยยากไร้ แล้วก็พระภิกษุสงฆ์ผู้ที่ป่วยอาพาธนะคะ จะบอกว่าลูกสมอลูกนี้ไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะ ตามตำนานตามตำราก็คือห้ามเด็ด พี่จุ๋มก็ไปยืนรออยู่ใต้ต้น แล้วก็อธิษฐาน <laughs> ขอหลวงพ่อบอกว่า หลวงพ่อหนูขอลูกสมอให้หนูหนึ่งลูกได้ไหม เพื่อที่จะได้นำมาทำบุญ และแล้วก็เหมือนไม่คาดฝัน มีลมพัดมาแรงมาก แล้วก็ลูกสมอลูกหนึ่งก็ตกลงมา พี่จุ๋มรีบเก็บจากพื้น เก็บไว้ได้นะคะ แล้วก็ได้มาหนึ่งลูก ได้มาลูกเดียวจริงๆนะคะ วัดหนองตาแก้วนี้อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ถ้ายังไงก็เพื่อนๆอยากไปเที่ยวก็ไปเที่ยวได้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ เรามาทำบุญด้วยกันประมูลครั้งละ 9 บาทนะคะ ใครประมูลชนะก็ได้ไปเลยทั้งเซตนี้นะคะ แล้วก็ลูกสมอลูกนี้ปล่อยไว้ให้แห้งอีกสักนิดนึงนะคะ แล้วก็นำมาเลี่ยมคอขึ้นคอได้เลยนะคะ เป็นลูกสมอมงคลที่หลวงพ่อกวยท่านฝากไว้ให้พวกเรานะคะ ถ้ายังไงก็ขอเชิญนะคะ ขอบคุณค่ะ